ชาหมักคอมบูชาบิทเก้น ดื่มกับอะไรก็อร่อย มีโปรไบโอติกที่มีชีวิตด้วยนะ ชาหมักบิทเก้นเปรี้ยวหน่อย
อืมอร่อยใช่เลย
คิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบิทเก้น
แม่แม่ เอฟ ซี อนุโมทนาสาธุรัวๆ เมื่อลูกชายแห่งชาติซัน วงศธรเตรียมเข้าพิธีอุปสมบทในวันพรุ่งนี้ วันก่อนหนุ่มซันไปร่วมฉลองหนึ่งทศวรรษ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทย ก็ได้ไปขอขมาลาบวชกับเสี่ยช้างเดชาธรบอสใหญ่ เก้าสิบ ลูกทุ่งรักไทยด้วยค่ะ
บวชวันที่ห้า หกมิถุนายนนี้ครับที่จะถึงครับ
อ่าตั้งใจจะบวชสักกี่วัน
ตั้งใจบวชสิบห้าวันครับ เรามีความตั้งใจว่าเราเป็นลูกผู้ชายครั้งหนึ่งครับอยากบวชให้กับพ่อแม่แล้วก็ ตั้งใจที่อยากบวชด้วยครับ คือที่บ้านเหมือนว่าถ้าอายุแบบครบที่จะบวชแล้วก็ควรที่จะบวชครับก็ได้เวลาช่วงจบจากคอนเสิร์ตใหม่ๆด้วยครับผม
อ่าจัดที่ไหนบวชวัดไหนเนี่ยแฟนๆตามไปได้ไหม
ก็เชิญชวนครับถ้าแฟนๆสะดวกมานะครับร่วมอนุโมทนาสาธุที่จังหวัดชัยนาทครับวัดกลางครับ
อ่าวัดกลางนะครับ
ครับ ครับ
อ่างานมียังไงบ้างอะไรยังไงมีเวทีมีตอนกลางคืนมีฉลองอะไรอย่างงี้บ้างไหม
เอามีปลงผมตอนเช้าวันที่ห้าห้าคืนมีคอนเสิร์ตวันที่หกแห่เข้าโบสถ์เป็นพระครับ
โอเค
ข่าวลูกทุ่งและแฟนๆทุกคนขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย